FC ของแอดทุกท่านนะในไลฟ์นี้แอดได้ อัญเชิญพระผงสำคัญนะครับเป็นพระผงของ นะครับองค์บุรพาจารย์นะครับจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งเป็นพระผง ที่มีความงดงามและเข้มขลังด้วยพุทธคุณและบารมีของท่านนะครับ ถ้าเห็นแล้ว FC ก็คงจะทายได้ว่าเป็นพระผงของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมนะครับนี่คือผงอาเซียนะครับพระผงอาเซียหลวงพ่อเปิ่น ประทับหลังเสือนะครับซึ่งด้านหน้า เป็นพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับตามที่ FC เห็น ประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อเปิ่นนะครับประทับนั่งหลังเสือ ประทับนั่งหลังเสือนะครับตามที่ FC เห็นเป็นพระผงที่ มีสีขาวผสมสีเขียวเล็กน้อยนะครับค่อนข้างที่จะเข้มขลังแล้วก็ แอดก็เก็บแบบเดิมๆนะครับแบบเดิมๆให้อากาศได้สัมผัสกับองค์พระผง แต่มีความแกร่งมากนะครับไม่เปลี่ยนแปลงไม่หักไม่ร้าวไม่แตกแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าเป็นพระผงที่ เข้มขลังด้วยบารมีหลวงพ่อเปิ่น หลวงเปิ่นนั้นท่านนะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็น เกจิ สำคัญนะครับของนครปฐม และก็ได้รับความนิยมมากๆในเรื่องของวัตถุมงคลของท่าน เกือบทุกรายการนะครับ และสำหรับช่องเราก็ มีหลายรายการนะครับที่ FC ให้ความนิยมนะครับบางท่านก็ชอบบูชาไป อันนี้เป็นพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยม นะพิมพ์สี่เหลี่ยม ว่าสวยขลังมากสมควรเดี๋ยวแอดจะ บันทึกเป็นวิดีโอนะครับจะทิ้งเป็นวิดีโอ ให้ที่ได้รับชมนะครับแล้วก็ฝากช่วยแชร์ต่อ และส่งต่อและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ และส่งต่อให้เกิดแรงบันดาลใจกับท่านอื่นๆด้วยนะครับ ให้เกิดแรงบันดาลใจกับท่านอื่นด้วย นะครับในการที่จะ ขยายงานพระเครื่องให้มากยิ่งขึ้นนะครับ และก็เชื่อว่านะครับ จะเกิดบุญกุศลกับทุกท่าน อย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในการเข้ามารับชม ในไลฟ์นี้นะครับไลฟ์ที่เป็นมงคลนี้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับก็ ต่างให้ความนิยมนะครับวัตถุมงคลในช่องเราก็ขอให้สิ่งดีๆจงเกิดกับท่านนะครับ เอาละครับนี่เป็นด้านหน้าเดี๋ยวแอดพลิกให้ชมด้านหลังนะครับด้านหลัง จะมีอักขระยันต์จารึกข้อความวัดบางพระนครปฐมนะครับ อักขระยันต์จารึกข้อความวัดบางพระนครปฐม นะครับ ดูนะครับ ก็เดี๋ยวใช้เวลาตรงนี้นิดนึงก่อนที่อาจจะปิด stream เป็นวิดีโอ ช่วงนี้จะเร่งทำวิดีโอหลายๆเรื่องหลายๆคอนเทนต์ลงไปในช่องเรานะครับ เพราะว่ามีผู้ให้ความสนใจช่องเรามากยิ่งขึ้น ผมเองก็ทำในเรื่องของพระเครื่องวัตถุมงคลเหรียญสำคัญและก็ รวมถึงแม้กระทั่งการแนะนำประเทศต่างๆ สถานที่ เรื่องราวลึกลับนะครับ โดยใช้ AI เข้ามาช่วยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ยิ่งต่อ นะครับช่องของเรานะครับ ผู้ติดตามทุกคน จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ในขณะเดียวกันก็มี เวลาพักผ่อน เพื่อจะให้สิ่งดีๆกับตัวเองนะครับ ให้สิ่งดีๆกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับด้านหลังนั้นนะครับ จะเป็น อักขระยันต์นะครับอักขระยันต์ และขออนุญาตปิดนะครับ ปิดเป็นวิดีโอแล้วก็ฝากทุกท่านไปติดตามในช่องนะครับ สำหรับพระผงอาเสี่ยหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ประทับหลังเสือ รายการนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ